Tôi hiểu mày giờ nhung á.
Ừ, mấy này có mấy
Không dậy bố bố giống mà tỏi ỏi. Tôi hiểu mày giờ nhung về.
Hiểu bùa đảng.
Hiểu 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 tỏ hiểu tỏ tỏ hiểu nhung á.
Tỏ hiểu máng sinh.
Muang sen mày yếm đào ăn nom láng.
Yếm nó mông nè.
Nam môngอ๋อ ชาว
Anh mua tỏi quá chiaไปแล้วหลวงย้ำเซ็งบัว
อ๋อ
บัว
อีสานนะยี่ชาวนะด้วยชั่วโอ้ยไม่ชั่วเดีย
นักวิ่งเราแข็งแรงมากนะครับ ยังไม่ผ่านเนินที่หนึ่งก็เป็นลมนะฮะ
โลน้อยบัวเยี่ยมจ่องตะปูฮะ
โอ้
เนินเราปราบเซียนนะครับเนินเราปราบเซียนครับ
เตบัวไม่มาไม่
À
มาไม่โอ้ยแม่งหัง
ใจใจใจ
ไม่ไหนไหนไม่ไหนยาวแม่งเงี้ยฟุ้นเส
ใจเงี้ยใจเงี้ยกูhiểu mắng chiêu.
เออยาวแม่งเงี้ยฟุ้นในมีเสียไม่แม่งไม่ยมาไหนไม่แม่งแง
อีบัวอีบัวไหน
เอ้บัว
เจียวเจียมผู้บัวไหน
เออเจียมเสียวเจียมฟูบัวบัวนั้นมันต่อยชมบัวน่ะเย็นน่ะเหลเมียนนะมา
นั่นเลยนั่นเลยเมียนเลยเฮ้เมียน
เออ
Anh ấy hay tự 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 quảng buổi tại cáo cho nó video rồi mình put anh mà pun anh ôn màng ồ.
กูไม่องไม่ไม่องไปหิ้วหรอกก็หมองเซ็งนะไม่
ไม่กระเซ่ก็ว่าเก่งก็ให้ก็ว่าก็กระเซ่สุดยอดนะนะ
อืม.